ช่วงนี้ดูสวยหล่อขึ้นปะเนี่ย ขอแสดงความยินดีด้วยเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ เป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้เสน่ห์ดีออร่ามาเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทำงาน หากเป็นเรื่องของธุรกิจการงานต้องบอกเลยช่วงนี้คุณโดดเด่นนะอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังเด็ดดวงทำให้ใครๆก็หลงรักหลงใหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะนิยมชมชอบในตัวคุณ การงานรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ปังปุริเย่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ถ้าทำธุรกิจต้องบอกเลยลูกค้าลูกหาเมตตาเอ็นดู ถ้าการเรียนก็ต้องบอกเลยช่วงนี้ภาคเพียรมีโอกาสว่าจะเป็นที่หนึ่งหรือสอบติดสอบผ่านสอบได้ได้เกรด A ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเงินไหลกองทองไหลมามีความสุขหนักหนา เพราะว่าแต้มบุญสูงเหลือเกินนะเวลานี้ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักต้องบอกเลยช่วงนี้เสน่ห์แรงจะมีคนชื่นชอบชอบใจคุณมากนะจะโดดเด่นมากๆนะเดินมา8นะเดินมา10สวย8คุณคนเดียวที่โดดเด่นที่สุดนะ ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งน่ารักอยู่ในตัวคนเดียวทั้งเท่ทั้งเก๋อยู่ในตัวคนคนเดียว มีโอกาสเหลือเกินว่าความรักจะสมหวัง